น้องๆชื่ออะไรกันบ้าง ซึ่งหนูเดี๋ยวหลุด <laughs> อ่ะคนแรกแนะนำตัวหน่อยเลยชื่ออะไรครับ
แจ็คครับ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้มันมีสองอย่างคือมันมีตัวช่วยกับตัวซวย คือใครอยู่ที่ไหน เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าใครเป็นตัวช่วยหรือตัวซวยอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับตีครับ ซิงเกอร์ครับผม
สวัสดีครับมิวสิกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับปั๊มครับ
อ่ะ ไม่นี้มีปัญหาอ่ะคืนทีมงาน
ผมอยากถามว่างานนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว ดีครับ ตื่นค่ะตื่นหันทางโน้นหันโน้น Meet and Greet with เหล่า น้องๆ AF ทุกคนเลย
ถามแทนมิวสิกครับผม
มิวสิกบอกโดนแล้วอ่ะอะไรที่จะให้พี่ๆได้เห็นน้องๆทุกคนน้องแจ็คเดินมาทางนี้ครับเดินมาแล้วน้องปั๊มหันหน้าไปหาพี่ๆเขาหน่อย อะไรนี่อะไรยังไง YouTube มีเดี๋ยวค่อยไปดูYouTube มีเดี๋ยวค่อยไปดู อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะให้น้องๆจับ ทีมกันก่อนว่าเขาจะเป็นหัวหน้าทีมทีมไหนตอนนี้เราจะให้จับคู่กันก่อน จับคู่ใครจะคู่กับใครเพราะว่าเรามี3ทีมถูกไหมแต่น้องมี5คนก็ต้องมี2คนที่อยู่คู่กัน
ใครออกเป็นพี่ก็คู่ไอ้ต้น
สามทีมใช่ไหมครับ
ปล่อยเขาไปคนเดียวเถอะ
อ่ะปั๊มกับแจ็คอยู่ด้วยกันนี่เราหวยล็อกมาแล้วเรียบร้อย นี่ ไม่
ผมอยู่ใครก็ข้างกัน อย่างนี้ผมก็ตีผมเป็นศูนย์ก่อนเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาลองแล้วเขาใช้สไลด์ไปเยอะมากเขาล้างกันพ่อล้างกันสนุกสนาน
นี่แถวบ้านเป็นแต่กีฬาแบบขี่ม้าอะไรเงี้ย
ขี่ม้า
ขี่ม้าไม่เป็นขี่อื่น
แจ็คได้ยินไม่ชัดครับขี่ม้าหรือขี่หมานะครับ
อ่ะเราจะให้อาจับคู่กันแล้วนะทีนี้เราจะให้จับแล้ว แทนทาแลม อ่ะตัวแทนของคนนี้ใครสักคน
โอ๊ย ไปกระแทกปาก
ยังไม่ทันเริ่ม
อ่ะใครจับ อันเดียวอันเดียวสีฟ้า แจ็คกับปั๊มจะได้เป็นคู่ตุลากันกันสีฟ้า มาที่น้องตีกับน้องมิวสิกบ้าง เอาสีอะไรอ่ะ
สี
ชอบสีอะไร อะไรก็ได้อ่ะให้จับ สี เป็นอันว่าน้องต้นจะได้สีส้มไปก่อน อาจจะเย็น